ครับ สวัสดีครับ มาเจอกับน้องเคนนี่อีกแล้วนะครับ วันนี้มาในเมนูขนมหวานนะครับ นั่นก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ใช้ข้าวเหนียวสามสีโดยการดัดแปลงจากน้องเคนนี่เองนะครับ เป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆสามารถทำได้สูตรไม่หวานนะครับ ไปติดตามขั้นตอนในการทำได้เลยครับครับ เดี๋ยวน้องเคนนี่จะทำข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ วันนี้น้องเคนนี่ได้ทำการแช่ข้าวเหนียวนะครับ เราล้างสะอาด เราแช่ไว้อย่างน้อยนะครับ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ แล้วน้องเคนนี่ก็จะนำไปนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราไปดูขั้นตอนการทำข้าวเหนียวมะม่วงกันเลยนะครับ ครับ แล้วเราจะทำการนึ่งเขานะครับ จนกว่าข้าวเหนียวจะสุกนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการทำข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ในขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะเพื่อนๆ การทำน้ำกะทิสำหรับที่จะทำข้าวเหนียวมะม่วงกันนะครับ น้องเคนนี่จะใส่กะทิลงไปเคี่ยวนะครับเพื่อนๆใส่กะทิลงไปนะครับเราจะเคี่ยวกะทินะครับ ให้เขาละลายนิดนึงนะครับ เพราะกะทิเขาเองก็จะเป็นกะทิกระป๋องนะครับ ไม่ใช่กะทิสดเหมือนบ้านเรานะครับ ไปดูขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ รับใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ นี่จะทำไม่หวานมากนะครับ เราจะทำง่ายๆนะครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับสองช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะครึ่งนะคะเพื่อนๆ คนให้น้ำตาลทรายละลายนะครับ ครับเมื่อน้ำน้ำตาลทรายละลายแล้วนะครับ เราจะตั้งแล้วเราจะนำข้าวเหนียว ไป ลงไป มูลนะครับ เราไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับน้ำกะทิได้แล้วครับ ครับในส่วนนี้เคนนี่จะแบ่งออกเป็นสามสีนะครับข้าวเหนียวมะม่วงเรานะครับเคนนี่จะใช้สามส่วนนะครับ เราจะแบ่งน้ำกะทินะครับ เป็นสาม ส่วนนะครับเพื่อนๆ ครับนี่คือน้ำกะทิสามส่วนนะครับที่น้องเคนนี่ ทำการ กวนเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเราน้องเคนนี่จะใช้ สีผสมอาหารนะครับสำหรับผสมนี่คือสีธรรมชาตินะครับทำจาก ทำจาก ผลไม้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเคนนี่จะใส่ลงไปนิดหน่อยก่อนนะครับเป็นสีเขียวนะครับ คนให้เขาละลายครับน้องเคนนี่จะใช้น้ำ แบล็คเบอร์รี่นะครับลงไปผสมนะครับเขาได้สีแดงนะครับเพื่อนๆจะลองดูว่าจะออกมาเป็นหน้าตายังไงนะครับ ครับแต่สำหรับในส่วนนี้จะเป็นสีขาวธรรมดานะคะเพื่อนๆ ครับสำหรับในขั้นตอนนี้นะครับก็คือข้าวเหนียวที่น้องเคนนี่นึ่งร้อนๆนะครับข้าวเหนียวจะต้องร้อนนะครับเวลาเรานำเข้าไป ลงเป็นข้าวเหนียวมูนนะคะเพื่อนๆจะต้องร้อนนะครับ นำข้าวเหนียวลงไปนะคะเพื่อนๆนำข้าวเหนียวลงไปนะครับ ถาดแรกน้องเคนนี่จะใช้สีเขียวก่อนนะครับ อ่า สีม่วงนะครับ สีน้ำกะทินะคะเพื่อนๆ ครับหลังจากนั้นคนเขาให้เข้ากันนะครับ คนเขาให้เข้ากันนะครับ เป็นไงบ้างครับสีสันสวยงามเลยครับเพื่อนๆสูตรนี้ไม่หวานนะครับ ครับในส่วนนี้เราจะพักไว้นะครับให้ข้าวเหนียวเขาให้ข้าวเหนียวเขาเซตตัวนะครับเป็นไงบ้างครับสีสันสวยงามไหมครับเพื่อนๆเราจะคนเขาให้เข้ากันนะครับ ครับ เราจะพักไว้นะครับเพื่อนๆ นี่คือสีธรรมชาตินะครับ ทำง่ายๆมากเลยครับ จริงๆถ้าบ้านเรามีก็จะมีใบเตยนะครับ จะหอมหน่อย แต่น้องเคนนี่ไม่มีก็เลยใช้สี ผสมอาหารลงไปเพื่อให้ได้เขาสีสวยงามนิดนึงนะครับ ครับ เราจะพักทิ้งไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเรากลับมาดูกันนะครับว่าหน้าตาข้าวเหนียวมูนของน้องเคนนี่จะเป็นยังไงนะครับ ทั้งหมดสามสีนะครับ มีสีเขียว สีนี้จะออกเป็นสีม่วงนะครับ สีนี้ก็สีน้ำกะทินะครับ โอเคครับ เราจะพักไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะมาทำการหั่นมะม่วงนะครับ จัดจานพร้อมเสิร์ฟเลยครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ข้าวเหนียวมูนของเราก็ขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะดูดน้ำกะทิเข้าไปนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวน้องเคนนี่ก็จะคนเขา นิดหน่อยนะครับ เป็นไงบ้างครับ อืม สีเขาสวย เม็ดเขาเรียงสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ ครับ เดี๋ยวเราจะ คนเขานิดนึงนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะพักไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหั่นมะม่วงกันนะคะเพื่อนๆ ครับ วันนี้น้องเคนนี่มีมะม่วงนะครับ ซื้อมานะครับ ทิ้งไว้ให้เขาสุกงอมนะครับเพื่อนๆ สังเกตไหมครับ มะม่วงน้องเคนนี่ สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ ลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลย แล้วน้องเคนนี่ก็เลย จะให้เขาสุกงอมนะครับ จะได้หวาน เพราะมะม่วงรสนี้ก็จะออกไม่หวานมากเหมือนน้ำดอกไม้บ้านเรานะครับ ถ้าทำ อ่าข้าวเหนียวมะม่วงเขาก็จะไม่ชุ่มฉ่ำนั่นเองนะครับเดี๋ยวยังไงน้องเคนนี่จะไปหั่นนะครับ ลองดูว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ ครับ นี่คือสีเขียวนะครับเพื่อนๆ สีธรรมชาติจากกะทินะครับ และนี่ก็คือสีม่วงนะครับ เป็นน้ำฮิมเบเรนนะครับ ฮิมเบเรนนะครับ ครับ เดี๋ยวน้องเคนนี่จะตกแต่งจัดจานพร้อมเสิร์ฟนะครับเพื่อนๆ ครับข้าวเหนียวมะม่วงนะครับสามสีนะครับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงบ้างหน้าตาน่าทานไหมครับเดี๋ยวน้องเคนนี่จะโรยด้วย กะทิแป้งกวนนะคะเพื่อนๆ อืมหน้าตาน่าอร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ โรยด้วยงานิดหน่อยนะครับ เป็นไงบ้างครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆข้าวเหนียวมะม่วงนะครับสามสีง่ายๆนะครับเป็นอะไรที่ทำง่ายสะดวกรวดเร็วนะครับสูตรไม่หวานนะครับเพื่อนๆ ส่วนนี้น้องเคนนี่ได้ตกแต่งด้วยช็อกโกแลตนะครับและครับและน้องเคนนี่ได้ใส่เติมลูกบลูเบอรี่ลงไปนะครับเพิ่มรสชาตินิดหน่อยนะครับ เป็นไงบ้างครับหน้าตาน่าทานไหมครับเพื่อนๆ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับหน้าตาออกมาน่าทานไหมครับเพื่อนๆน้องเคนนี่ได้ทำการตกแต่งนะครับด้วยช็อกโกแลตนะครับราดโรยด้วยช็อกโกแลตนะครับเพื่อนๆทานคู่กับมะม่วงนะครับเป็นไงบ้างครับหน้าตาน่าทานไหมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่ด้วยนะครับ Kenny Thai Cook and Traveler นะคะเพื่อนๆ Thank you for your watching. Please subscribe for more. Kenny Thai Cook and Traveler. Vielen Dank für das Anschauen und auf Wiedersehen. เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ บายบาย ครับ เดี๋ยวน้องเคนนี่จะลองชิมนะครับ เป็นไงบ้างนะคะเพื่อนๆ ทานคู่กับ อืม มะม่วงนะครับ มะม่วงหวานมากเลยครับเพื่อนๆ ฉ่ำมากเลยครับ อืม ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ น้องเคนนี่ขอตัวไปทานก่อนนะครับ บ๊ายบาย